ในกระบวนการตื่นรู้ พวกคุณจะพบว่ามันมีความสำคัญอย่างยิ่งยวด ที่พวกคุณจะต้องมีเวลาให้กับตัวเองบ้าง ซึ่งก่อนที่จะเข้ากระบวนการตื่นรู้นั้น พวกคุณหลายคนชอบที่จะอยู่กับคนอื่นๆ เพื่อที่จะได้รู้สึกว่าปลอดภัย และรู้สึกสบายใจ จนใครๆหลายคนเป็นคนที่ไม่สามารถที่จะอยู่คนเดียวได้เลย เพราะว่าพวกคุณจะสับสนระหว่างความเหงากับการอยู่คนเดียว แต่ว่าตอนนี้พวกคุณจำเป็นจะต้องใช้เวลาอยู่กับตัวเองบ้างแล้ว จงหาเวลาอยู่กับตัวเองบ้าง เพราะว่ามันมีความสำคัญมากๆ และเป็นช่วงเวลาที่พวกคุณจะได้นำเอาพลังงานอันศักดิ์สิทธิ์เข้ามาสู่ชีวิตของตัวเอง เพราะว่าถ้าพวกคุณมัวแต่คลุกอยู่กับความสับสนวุ่นวาย ไม่ว่าจะเป็นอยู่ในสิ่งอึกทึกคึกโครมกับผู้คนการจราจรในออฟฟิศก็ตาม มันก็เป็นการยากที่พวกคุณสามารถนำเอาพลังอันศักดิ์สิทธิ์เข้ามาสู่ชีวิตของตัวเองได้ เพราะฉะนั้นแล้ว จงทำให้แน่ใจว่าพวกคุณได้หาช่วงเวลาแบบนี้ให้กับตัวเองบ้าง เพราะว่ามันเป็นของขวัญที่วิเศษมากๆสำหรับตัวพวกคุณเอง พวกคุณจะรู้สึกได้เองจากข้างใน เพราะว่ามันจะกระซิบบอกพวกคุณว่าถึงเวลาแล้วที่จะต้องอยู่ลำพัง ซึ่งถ้าถึงเวลาเช่นนั้นแล้วจริงๆ ก็จงอย่ายอมให้อะไรมาขัดขวาง ช่วงเวลาแห่งการอยู่คนเดียวนี้ของพวกคุณได้ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัว การงาน หรือภาระหน้าที่อะไรก็ตามแต่ และจงอย่าหาข้ออ้างหรือข้อแก้ตัวใดๆมาบอกว่าไม่มีเวลาอยู่คนเดียวลำพังด้วย ดังนั้นเมื่อใดก็ตามที่พวกคุณได้ยินเสียงเรียกร้องออกมาจากข้างในอย่างนี้แล้ว ก็จงรับฟังมัน และทำตามมันเสีย มันมีกฎทางฟิสิกส์ด้านจิตวิญญาณอยู่หลายกฎที่กำลังทำงานอยู่ในระดับลึกๆ และในระดับที่สวยสดงดงามมากๆของพวกคุณ ดังนั้นมันจึงเป็นสิ่งสำคัญมากที่พวกคุณจะต้องยอมรับฟังมัน และไม่เพิกเฉยต่อมันอีกต่อไป เพราะหากพวกคุณรับรู้ถึงความรู้สึกนี้แล้ว แต่จิตใจของพวกคุณกลับไปกดข่มมันเอาไว้ หรือพวกคุณไม่เชื่อในความรู้สึกของตัวเอง หรือผัดวันประกันพรุ่ง บอกว่าจะทำมันทีหลังแล้วก็ ก็จงอย่าได้ทำอย่างนั้นเลย ขอให้ทำมันซะเดี๋ยวนี้ และจงรับฟังหัวใจ เพราะว่ามันเป็นกระบวนการเปลี่ยนรูปแบบที่สวยสดงดงามและน่าทึ่งมากๆ